งานนี้เรียกได้ว่าจัดเซอร์ไพรส์ให้ภรรยาสาวแบบจัดหนักกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดหนุ่มกันต์ กันตถาวรค่ะ ถอยรถหรูป้ายแดง Tesla Model X มูลค่ากว่า 6 ล้านบาท เป็นของขวัญให้ว่าที่คุณแม่อย่างสาวพลอยอัยดา ที่อีกไม่กี่เดือนค่ะก็จะคลอดลูกชาย โดยเซอร์ไพรส์นี้ค่ะถูกแชร์ลงในรายการกันเองค่ะ เปิดกล่องของขวัญต้อนรับคุณแม่และลูกชาย บนช่อง YouTube ของกันต์ กันตถาวรค่ะ ซึ่งเซอร์ไพรส์นี้ค่ะสาวพลอยไม่ได้ล่วงรู้มาก่อนล่วงหน้าเลย งานนี้ค่ะหลังจากกล่องของขวัญถูกเปิดออก สาวพลอยถึงกับดีใจหนักจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ค่ะ เพราะรถคันนี้ทั้งสวยและถูกใจศรีภรรยาเป็นที่สุดค่ะ